สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมวิชาญเวสสุวรรณกับรายการ Make You Up ครับ วันนี้เนี่ยผมมีผลิตภัณฑ์ที่ ต้องบอกว่าพิเศษละนะฮะแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ขั้นตอนหนึ่งที่คนทุกๆคนเนี่ยจะต้องทำที่บ้านน่ะนะฮะแต่ว่าหลายคนน่ะอาจจะลืมนึกถึงไป หรือคนบางคนยังไม่ได้เคยลองใช้นะฮะลองมาฟังดูซิฮะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้พอผมเล่าให้ฟังแล้วคุณเกิดความรู้สึกว่าอยากจะใช้หรือเปล่านะฮะผลิตภัณฑ์ตัวที่ว่าเนี่ยก็คือผลิตภัณฑ์ที่ใช้สำหรับอาบน้ำฮะท่านผู้ชม <laughs> อาบน้ำอะไรเหรอก็พวก shower gel หรือ shower cream นั่นเองนะฮะเป็นเจลอาบน้ำหรือว่าครีมอาบน้ำจริงๆแล้วตัวนี้เป็นเรื่องที่ง่ายมากแล้วใครๆก็ใช้อยู่เป็นประจำแล้วล่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยที่ผมเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยอยากจะบอกเล่าถึงความรู้สึกที่ผมได้ประสบมาแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็ชอบด้วยนะฮะก็คือเรื่องของกลิ่นบำบัดนะฮะกลิ่นบำบัดเนี่ยพอพูดถึงเรื่องของกลิ่นบำบัดเราก็จะนึกถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เป็นสปาทั้งหลายนะฮะแล้วโดยเฉพาะการอาบน้ำเนี่ยผลิตภัณฑ์ของในเรื่องของกลุ่มสปานี่มันก็จะโดยตรงเลยในเรื่องของการอาบน้ำเพราะว่ามีน้ำเข้ามาร่วมเป็นส่วนประกอบไปเข้าไปด้วยนะฮะ ท่านผู้ชมอยากจะอาบน้ำอย่างมีความสุขหรือเปล่าฮะอาบน้ำอย่างมีความสุขเนี่ยมันจะต้องประกอบไปด้วยอะไรล่ะนะฮะอันดับแรกเลยผมว่าคนส่วนใหญ่จะนึกถึงการอาบน้ำเนี่ยกลิ่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าเวลาที่เราอาบน้ำแล้วถ้าหากว่าเราได้กลิ่นของเจลอาบน้ำหรือว่าครีมอาบน้ำหรือว่าสบู่อาบน้ำที่มันรู้สึกสดชื่นแล้วมันตรงสเปคเนี่ยมันก็จะทำให้ความรู้สึกของการอาบน้ำเนี่ยมันมีความสุขไปด้วยตัวนี้ฮะเป็นผลิตภัณฑ์ shower gel ซึ่งเป็นกลิ่น Delight ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นเจลอาบน้ำอารมณ์ดีนะฮะจะมีความรู้สึกว่าพออาบไปแล้วรู้สึกสดชื่นของกลิ่นสมุนไพรที่ให้ความรู้สึกสดชื่นกระฉับกระเฉงกระปรี้กระเปร่ากระชุ่มกระชวยหายเหนื่อยเมื่อยล้าเป็นกลิ่นหอมที่สดชื่นจริงๆมีกลิ่นของส้มนะฮะมี citrus นะครับมีกลิ่นของไลม์เลมอนอะไรพวกนี้ฮะก็จะทำให้เกิดความรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าเหนื่อยๆล้าๆมาเนี่ยรู้สึกหายผ่อนคลายไปเลยทีเดียวเลยนะครับ กลิ่นตัวนี้ วัยรุ่นต่างวัยพวกวัยรุ่นทั้งหลายแหละคนที่เป็นวัยรุ่นทั้งหลายแหละหนุ่มสาวทั้งหลายอาบแล้วติดใจกันทุกคนเลยทีเดียวนะครับตัวต่อไปตัวนี้ครับต้องบอกว่าไฮโซมากๆนะครับเป็น Ginger Spicy Shower Gel นะครับผมจะบอกว่ากลิ่นที่เป็นแนวของสมุนไพรไทยเนี่ยได้รับความนิยมสูงมากในต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ลองสัมผัสกลิ่นอาบน้ำของ Ginger Spicy ซึ่งหลายคนพูดแบบนี้ครับว่า เจลอาบน้ำขิง ขอบอกว่าขิงที่เอามาใส่เป็นเจลอาบน้ำตัวนี้ไม่ได้เหมือนกลิ่นบัวลอยน้ำขิง หรือเต้าหวยน้ำขิงอย่างที่ท่านผู้ชมคิดนะฮะขิงตัวนี้เขาเอามาสกัดแล้วใส่กลิ่นเข้าไปแล้วก็ประยุกต์กลิ่นของมันให้รู้สึกสดชื่นซึ่งมันแตกต่างจากน้ำต้มขิงที่ท่านผู้ชมได้เคยกลิ่นมานะฮะเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าเจลอาบน้ำขิงแล้วก็มันไม่ใช่มันคล้ายกลิ่นของเครื่องดื่มชนิดหนึ่งที่ดื่มแล้วรู้สึกสดชื่นผมไม่พูดถึงชื่อก็แล้วกันนะฮะแต่ว่าขอบอกว่ากลิ่นนี้เป็นอีกหนึ่งกลิ่นที่ผมหลงรักมากเลยทีเดียวนะฮะ Ginger Spicy ส่วนที่เหลืออันเนี้ยผมขึ้นมา เริ่มมาค้นพบแล้วก็เริ่มได้ลองใช้เป็นจริงปันจังเมื่อช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานี่เองนะฮะเป็นกลิ่นของกลิ่นรักไทยซึ่งเป็นกลิ่นของสปาในกลิ่นที่รวบรวมเอากลิ่นของดอกไม้ไทยซึ่งได้รับความนิยมนะฮะแล้วก็ขอบอกเลยว่ามันหอมชื่นใจจริงๆแล้วไม่ใช่กลิ่นที่ดมแล้วเวียนหัวเหมือนน้ำหอมดอกไม้ไทยซึ่งคนบางคนบอกว่าได้กลิ่นหอมของดอกไม้ไทยที่เอามาทำเป็นน้ำหอมบางคนบอกว่าไม่ชอบเลยบางคนบอกว่าดมแล้วมันหอมเกินไปมันหวานเกินไปมันดมแล้วเวียนหัวแต่จะขอบอกว่ามันให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงกับเจลอาบน้ำในกลิ่นของรักไทยเลยทีเดียวนะฮะซึ่งประกอบไปด้วย3กลิ่นครับท่านผู้ชมมีกลิ่นดอกโมกมีกลิ่นดอกกระดังงาแล้วก็กลิ่นดอกลีลาวดีผมขอบอกเลยว่านอกเหนือจากกลิ่นที่เหมือนเอาดงดอกไม้เอามากองเอาไว้ในห้องน้ำของคุณแล้วซึ่งคุณจะได้กลิ่นของดอกไม้ที่หอมสดชื่นแต่ไม่เวียนหัวเลย ยังมีคุณสมบัติพิเศษหนึ่งอีกหนึ่งอย่างที่ผมอาบแล้วมีความรู้สึกบอกว่าไม่อยากจะเลิกอาบน้ำเลยก็คือครีมฟองอันมหาศาลซึ่งพอเวลาโดนน้ำแล้วฟองมันเข้มข้นมากแล้วฟองก็มากจริงๆสามารถสัมผัสได้ถึงพลังฟองอันมหาศาลแล้วกลิ่นที่หอมสดชื่นยังบอกไม่ถูกเลยจริงๆเหมือนอาบน้ำอยู่ท่ามกลางดงดอกไม้นะฮะท่านผู้ชมลองคิดดูซิว่าเวลาที่คุณอาบน้ำแล้วมีความสุขจากการลูบไล้ฟองอันมากมายแล้วก็กลิ่นหอมของดงดอกไม้ซึ่งที่คุณกำลังสัมผัสมันอยู่จะทำให้คุณอาบน้ำได้อย่างมีความสุขรู้สึกผ่อนคลายแล้วคุณก็จะช่วยให้การอาบน้ำของคุณมีความสุขในทุกๆวันเลยจริงๆอย่าลืมนะฮะท่านผู้ชมเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยากจะอาบน้ำแล้วอยากจะลองสัมผัสกับความรู้สึกใหม่ๆแล้วก็อย่าลองนึกถึงอาบน้ำด้วยผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของสปาซึ่งเป็นทั้งสปาสมุนไพรแล้วก็สปาจากมวลดอกไม้ไทยซึ่งให้ความรู้สึกหอมสดชื่นเหมือนอยู่ท่ามกลางดงดอกไม้แล้วก็อยู่ท่ามกลางสมุนไพรที่ให้ความรู้สึกผ่อนคลายสดชื่นกระปรี้กระเปร่าแล้วมีความสุขกับการอาบน้ำอย่างที่คุณไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยทีเดียวนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับการอาบน้ำในรูปแบบของสปาครับ